มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สะเทือนวงการ สามีภรรยาคู่ดังปิดฉากรัก หลังลูกคนที่สองเพิ่งจะเกิด เป็นข่าวคราวที่ทำเอาแฟนๆ ตกใจนะคะ ขณะที่ขนมศศิกานต์ภรรยาของนักร้องลูกทุ่งชื่อดังอย่างครูเต้ยอภิวัฒน์ออกมาประกาศยุติความสัมพันธ์ในฐานะสามีภรรยาหลังใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมายาวนาน และเพิ่งจะมีลูกคนที่สองได้เพียงไม่กี่เดือนค่ะ ขนมได้ไลฟ์เปิดใจถึงเรื่องราวทั้งหมดระบุว่าเป็นการตัดสินใจร่วมกัน ไม่ได้เกิดจากอารมณ์ชั่ววูบ แต่เป็นผลจากการที่พูดคุยและพยายามปรับตัวเข้าหากันมาอย่างยาวนาน อย่างไรก็ตามทั้งคู่ยังคงทำหน้าที่พ่อและแม่ของลูกอย่างเต็มที่ และยืนยันว่าการเลิกราครั้งนี้ไม่ได้เกิดจากปัญหาเรื่องมือที่ 3 การเงิน หรือการไม่มีเวลาให้กัน แต่เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคนสองคนที่เดินมาถึงจุดที่ไม่สามารถไปต่อได้ ขนมยังกล่าวเพิ่มเติมว่าครูเต้ยยังคง support เรื่องของลูกอย่างเต็มที่ และเธอเองก็ย้ำว่าไม่มีใครผิดในเรื่องนี้ เพราะเป็นการตกลงร่วมกันของทั้งสองฝ่าย โดยไม่มีการโทษหรือกล่าวกันแต่อย่างใดค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ